แล้วนะคะ เดี๋ยวเอาข้างนี้ให้ก่อนแล้วกันนะคะถ้างั้น ถ้าเจ็บมากบอกค่ะ อย่าชักเท้าออกก็พอค่ะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวช่างหยุดให้ทันทีเลยค่ะ ช่างจะพยายามทำค่อยๆให้นะคะ อืม
ไหวไหมคะ
แสบ
ไหวไหมคะ
แสบ
ครับ แสบ
นิดนึงค่ะ
แสบปวดแบบ
แสบ
นิด
ใช่ฮะ
นิดนึงค่ะ
แสบ อันไหนคะ
เสร็จแผล
แสบ แสบแผลฮะแบบ
ยังไม่มีแผลเลยค่ะ
นะฮะ เหมือนอารมณ์เหมือนอารมณ์เหมือนโดนมีดกรีดเนี่ยฮะ
มัน ยังไม่มี ยังไม่ได้กรีดค่ะ
ใช่ไหมฮะนั่นแหละนั่นแหละฮะเป็นความรู้สึกแบบนั้น
<laughs> ยังไม่มี พออย่างที่บอกเราตั้ง mindset ไว้ว่า กลัว
อ่าใช่ใช่
ยังยังไม่มีอุปกรณ์อะไรโดนนอกจากกรรไกรที่
พยายามไม่มองเลย
ตัดเฉยๆค่ะ อ่ะ โอเค
ครับ
อันนี้นิดนึงนะคะ เมื่อกี้ทานนมหมดหรือเปล่าคะ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วนิดนึงนะคะ ครึ่งทางแล้วค่ะ เก่งมากค่ะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ จะเสร็จจ้า อันนี้นิดนึงค่ะ ขอโทษค่ะ อ่ะ อันนี้พักเบรกค่ะ
เหมือนเกรงเลยตอนนี้
ใช่ เกรงไว้ก่อน อันนี้เอาขึ้นเฉยๆค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ตัดแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ตัดเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อเจ็บ
อืม อันนี้เดี๋ยวถ่ายไว้ให้ดูด้วยค่ะ ว่ามันเป็นยังไง เรียบร้อยแล้วค่ะ ออกมาได้แล้วเก่งมากๆเลยค่ะ